สวัสดีค่ะกระแสความแรงของหน้า V shape เนี่ยนะคะต้องบอกว่าไม่หยุดยั้งจริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะหันซ้ายหันขวามองไปทางไหนทีวีเคเบิลสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือแมกกาซีนใดๆก็ตามนะคะเรียกว่าหน้า V shape กันแทบจะทุกคนเลยทีเดียวนะคะถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องหน้า V shape เท่าไหร่แต่วันหนึ่งตื่นขึ้นมาอืม โดนสื่อเข้าไปเยอะนะคะฉันก็อยากหน้า V shape เหมือนกัน <laughs> พี่เองก็รู้สึกอืมบางทีก็ดีเนาะแต่พิมเชื่อนะคะว่าไม่ใช่สาวๆทุกคนที่อยากมีหน้า V shape แล้วพร้อมที่จะไปพบแพทย์นะคะหรือว่าเข้าคลินิกหรือโรงพยาบาลเพื่อทำกระบวนการต่างๆเพื่อช่วยให้ตัวเองเนี่ยมีหน้า V shape มากขึ้นโดยเทคโนโลยีทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ต่างๆนะคะ Thermage Ulthera Exilis ต่างๆเหล่านี้นะคะหรือว่าจะเป็นการโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์นะคะโดยเฉพาะยิ่งการร้อยไหมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นการร้อยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะช่วยยกองศาหน้าอะไรอย่างนี้ต่อมีอะไรให้เราได้นะคะก็เจ็บตัวเนาะแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงนะคะเมื่อ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาพิมมีโอกาสไปเดินที่ร้านวัตสันนะคะแล้วก็ไปเจอเจ้ามาร์คเซตนี้ค่ะ นี่นะคะพิมเองเคยใช้มาร์คที่หน้าตาประมาณคล้ายๆนี้อยู่แล้วคือเป็นมาร์คที่แบบว่ามีแปรงเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ป้ายเจ้าตัวมาร์คไปบนผิวหน้าเนี่ยนะคะแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อใหม่ที่มาจากเกาหลีพิมไปเจอมาเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า PHD นะคะโดยเซตนี้เนี่ยชื่อว่า PHD Perfect Lifting Mask นะคะด้านหลังของเขาตรงนี้เขียนบอกว่าเป็นเซตที่ช่วยยกกระชับผิวที่เริ่มหย่อนคล้อยให้กระชับขึ้นรู้สึกได้ทันทีที่ใช้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะเขาบอกมีส่วนผสมของลีกูสลิมและ Scrub Essence นะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของ PHD เลยนะคะสิ่งที่พิมให้ความสนใจตอนเห็นก็คือว่านี่ค่ะตรงที่ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาจะระบุมาหลายกรณีมากเลยนะคะว่ามันจะช่วยได้คืออย่างแรกคือคนที่มีหน้าค่อนข้างจะยูนะคะยูที่เกิดมาจากการที่คุณมีไขมันสะสมเกินบนใบหน้าเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยให้แบบว่าดู V มากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีคางสองชั้นสำหรับอันนี้เลยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเนี่ยหนังตาที่ตกอะไรประมาณนี้นะคะพิมก็เลยกะว่าเดี๋ยวเซตนี้จะไปให้คุณแม่ลองใช้ด้วยเพราะว่าคุณแม่ก็เริ่มจะแบบหนังตาตกอ่ะพออายุเริ่มมากนะคะพิมก็เลยอู้อันนี้เป็นกรณีที่น่าสนใจนะคะแล้วก็รวมไปถึงตรงช่วงคอด้วยนะคะมาสก์ตัวนี้คุณสามารถจะป้ายลงมาได้ถึงช่วงคอเขาบอกว่าเมื่อใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะคือใช้จนครบคอร์สเนี่ย องศาหน้านะเขาระบุนะองศาหน้าจะยกขึ้นประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับความหนาของไขมันที่เป็นไขมันส่วนเกินที่อยู่บนใบหน้าเนี่ยนะคะจะลดลงได้ถึงประมาณ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรด้วยกันโอ้นะคะพอเจอแบบนี้เข้าไปก็เออมันต้องลองเนาะนะคะมาดูลักษณะหน้าตานิดนึงนะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้โดยที่ในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ จะมีเป็นแคปซูลทั้งหมดสี่อัน แคปซูลทั้งหมดสี่อันแบบนี้แล้วก็มีแปรงให้หนึ่งอันด้วย นะคะเป็นแปรงที่แบบเอาไว้ ออกแบบมาเพื่อเจ้าตัวมาสก์นี้โดยเฉพาะเลยค่ะเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ข้นมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนเจลโดยที่อันนี้คือจะเป็นอันที่พิมใช้หมดไปแล้วนะคะพิมก็เลย เอามาให้ดูได้อันนี้เนี่ยเขาจะมีฝาให้ด้วยนะ ชอบตรงนี้แหละค่ะที่เขามีฝาให้ด้วย อ่าอันนี้พิมแอบปิดเอาไว้นะ จริงคือใช้หมดไปแล้วนะคะใช้หมดไปแล้วเนี่ยแต่ละแต่ละหนึ่งแคปซูลเนี่ยค่ะก็จะมีขนาดประมาณนี้เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยคือจะเรียกว่ามีตัวเนื้อของ มาสเต็มนะคะโดยที่หนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะเมื่อเปิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทาเฉพาะบนใบหน้าอย่างเดียวนะคะหลังจากที่ทดสอบนะบนใบหน้าอย่างเดียวเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแต่ถ้าเกิดว่าทาเลยลงมาจนถึงคอแบบลงมาถึงประมาณตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะใช้ได้ประมาณสองครั้งหรือถ้าเกิดคุณทายาวไกลมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราเป็นคนที่พื้นที่หน้าค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะใช้ได้ประมาณหนึ่งครั้งกว่าแล้วซึ่งบางทีพิมเอาที่เหลือแบบมาทาตรงหลังมือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยกันเลยแบบนี้นะจะได้แบบใช้อย่างคุ้มค่านะคะหนึ่งแคปซูลเนี่ยมีขนาดบรรจุนะคะ สิบสองมิลลิลิตร ด้วยกันนะแล้วก็สำหรับวิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาทดลองทำไปพร้อมๆกันนะคะโดยที่ขอเตรียมตัวกันก่อนนะอย่างแรกเลยนะคะเนื่องจากว่ามาสก์ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์ที่หลังจากที่ลงไปบนผิวแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องปล่อยเขาแห้งอยู่บนผิวของเราแล้วล้างออกนะเนื้อมาสก์เนี่ยจะแข็งแล้วก็แบบเหมือนกับหดแล้วก็กระชับตัวขึ้นนะคะเหมือนกับช่วยดึงผิวหน้าของเราขึ้นแบบนี้เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยนะคะ หาที่คาดผมหรือที่อะไรก็ที่จะเก็บผมของคุณขึ้นไปหรือจะใช้เป็นแบบหมวกคลุมผมอาบน้ำอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะดีที่สุดคือไม่ควรให้มีผมมาติดอยู่บนใบหน้าของคุณเลยเพราะว่ามันจะทำให้หนึ่งคือรำคาญเวลาที่คุณทามันเส้นผมมันจะกระยิกไปกระยิกมานะคะแล้วก็ตอนที่ล้างออกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติคุณบังเอิญไปกระชากโดนตัวมาสก์แล้วผมมันหลุดติดออกมาด้วยคุณจะเจ็บนั่นเองนะคะ ของพิมพ์อันนี้ก็ค่อนข้างแน่นนะคะเชื่อว่าน่าจะเก็บผมได้แบบดีมากๆอ่าแบบนี้นะคะเวลาที่พิมทาเนี่ยพิมก็มักจะแบบว่าทาให้มันเหลือขอบนิดนึงเพราะว่าเนี่ยพิมจะมีเส้นผมที่เป็นลูกผมเล็กๆแบบนี้นะคะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงขอบหน้าค่อนข้างเยอะตรงช่วงไหนที่แคบจนเกินไปแปรง ก็จะสามารถที่จะใช้วิธีเอียงแปรงเนี่ยค่ะได้เช่นกันเดี๋ยวเรามาเริ่มลองทากันเลยค่ะเริ่มทากันเลยนะคะเวลาเปิดนะคะก็เขาจะมีมุมหนึ่งค่ะที่จะเป็นมุมแหลมของตัวแคปซูลนะคะให้ดึงจากตรงมุมนี้ค่ะเขาจะเปิดเอาไว้ให้นะคะ ดึงอย่างระมัดระวังนะคะเผื่อจะกระเด็นหลุดออกจากมือไป ปึ๊บ โอเค ก็มักจะมีเนื้อของมาสก์เนี่ยนะคะติดอยู่บนฝาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะคะเอาแปรง ป้ายมาสก์ที่ติดอยู่บนฝา เอามาเริ่มป้ายบนผิวของเรานะคะอย่างปกติเนี่ยพิมมักจะเริ่มจากตรงช่วงหน้าผากก่อนนะคะ ไม่มีกฎนะคะว่าจะต้องป้ายซ้ายป้ายขวาขอให้คุณป้ายให้ทั่วผิวหน้านะคะโดยไม่ไปทับคิ้วไม่ไปทับเส้นผมเส้นขนโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนอ่อนๆที่อยู่ เนี่ยค่ะตามขอบกรอบหน้าทั้งหลายนะคะแล้วก็พยายามทามาสเนี่ยให้มีความหนาสม่ำเสมอทั่วกันทั้งใบหน้าเพื่อที่เขาจะได้แห้ง ในเวลาใกล้เคียงกันนะคะไม่งั้นถึงเวลาเนี่ยอุ้ยตรงนี้แห้งแล้วแต่ตรงนี้ยังแฉะอะไรเงี้ยคุณก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะคะกว่าเขาจะแห้งเพราะนั้นควรจะป้ายมาสเนี่ย ให้มีความหนา ใกล้เคียงกันตลอดทั่วทั้งผิวหน้านะคะ นี่นี่คือแค่เฉพาะที่อยู่บนฝาเท่านั้นนะคะ อ่ะ จากนั้นนี่ อย่างที่บอกค่ะถ้าเกิดว่าทาเฉพาะแค่บน ใบหน้าเท่านั้นนะคะ หนึ่งแคปซูลเนี่ยจะใช้ได้แบบสี่ครั้งอะอย่างน้อยคืออย่างหน้าพิมพ์เนี่ยพิมอาจจะเป็นคนที่พื้นที่หน้าไม่ค่อยเยอะมากนะคะ พิมก็ทาได้ประมาณสี่ครั้งเหมือนกันหลังจากทดสอบไปแล้วเนี่ยนะ โอเคมากๆ หลังจากที่ทามาสก์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับความหนาของมาสก์ของคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณทาหนามากเนี่ย มันก็จะใช้เวลานานหน่อยในการแห้งนะคะแต่ถ้าเกิดคุณทา บางลงมานิดนึงนะคะ ก็จะแห้งเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญนะคะเมื่อใช้มาสก์ตัวนี้เนี่ยพิมอยากจะแนะนำให้ อยู่ในห้องแอร์นะคะหรืออยู่ในที่ที่อากาศไม่ร้อนมากเกินไปเพราะถ้าเกิดอากาศร้อนมากเกินไปเนี่ยคุณจะมีเหงื่อพอมีเหงื่อปุ๊บมันก็จะผลักออกมาตัวมาสก์มันก็จะไม่แห้งสักทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอยู่ในห้องแอร์นะคะหรือว่ามีอุปกรณ์เสริมแบบที่พิมมีนะคะพิมมักจะมีพัดเนี่ยค่ะพัดให้อุณหภูมิร่างกายลดลงนิดนึงนะคะจะได้แบบรู้สึกสบายตัวมาสก์มันก็จะเริ่มแห้งลงเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนี้เนื่องจากเป็นการสาธิตพิมจะขอทาเฉพาะแค่บน ใบหน้าเท่านั้นนะคะไม่ลงมาถึงคอจะได้สะดวกต่อการล้าง เวลาที่พิมทาเนี่ยนะคะพิมก็จะเว้นตรงช่วงรอบดวงตาที่เป็นขอบตาล่างเนี่ยนะคะด้วยนิดนึงนะ ส่วนบนเปลือกตาเนี่ยพิมจะทาตรงนี้นิดหน่อย เพื่อจะได้มี lifting effect ตามที่เขาบอกนะคะว่าช่วยแบบว่ายกตรงช่วงหางตาเนี่ยค่ะช่วยหนังตาตรงเนี้ยยกขึ้นนะคะจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วนะคะเอาฝามานี่นะคะนี่เป็นสาเหตุทำไมเขาให้ฝามาด้วยหนึ่งอันนะคะคุณก็ใช้ฝาเนี่ยค่ะปิด นะคะ สำหรับตัวพิมพ์เองเนี่ย พิมพ์เก็บในตู้เย็นนะคะเก็บในตู้เย็นแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่อยากจะเก็บในตู้เย็นเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะแข็งหรือเปล่าคุณเก็บเอาไว้ในที่ที่แห้งแล้วก็ไม่ชื้นนะคะได้เช่นกันนะคะแล้วก็พยายามให้มันอยู่ในท่านี้นะคะอย่าให้มันเอียงไปเอียงมาเดี๋ยวมันจะหกซะก่อนนะคะ จากนั้นช่วงระยะเวลาหลังจากที่คุณลงมาสก์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังค่อยๆจะพยายามที่จะแห้งนะพยายามที่จะแห้งดังนั้น ถ้าคุณอยากจะคุยอะไรใครคุณรีบคุยตอนนี้แต่ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้นั่งเฉยๆแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้านะคะเพราะว่าเมื่อมาสก์เริ่มแห้งเนี่ยจะเริ่มมีการรัดแล้วก็กระชับตัวมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนตอนนี้เนี่ยเพื่อเป็นการทดสอบเห็นนะพิมจะเอามาสก์ที่ยังติดเหลือค้างอยู่บน เจ้าตัวแปรงเนี่ยนะคะมาทาที่หลังมือแล้วเดี๋ยวจะให้คุณเห็น ด้วยตอนที่มันเริ่มแห้ง นะว่าเวลาที่อยู่บนหลังมือมีลักษณะไงเพราะบางทีถ้ามองบนหน้าเนี่ยหน้าเราจะไม่มีรอยย่นอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลังมือจะเห็นได้ง่ายนิดนึง เมื่อลงมาสก์เสร็จแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญมากที่คุณควรจะทำในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณจะไม่นั่งเฉยๆนะหนึ่งคือคุณต้องรีบล้างแปรงนะคะเพราะมาสก์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาสก์ที่แบบเนื่องจากมีความหนึบนิดนึงนะคะล้างตอนที่เขายังชื้นๆอย่างเงี้ยค่ะจะล้างง่ายนะคะจากนั้นนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ ใช้เป็นพวก ฟองน้ำลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นฟองน้ำที่ใช้เช็ดหน้าเวลาที่แบบเกี่ยวกับพวก beauty ทั้งหลายเนี่ยนะคะใช้อันนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ในการเช็ดหลังจากที่พอเขาแห้งแล้วหรือ คุณจะใช้เป็นสำลีก็ได้นะคะสำลีช่วงระยะเวลาที่คุณกำลังรอให้เขาแห้งเนี่ยค่ะคุณก็เอาสำลีเนี่ยชุบน้ำบิดหมาดชุบน้ำบิดหมาดแล้วก็วางทิ้งเอาไว้นะคะไม่แนะนำให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดแล้วมาเช็ดนะคะเพราะว่าหลังจากที่คุณใช้เช็ดเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องละคุณต้องเอาผ้าขนหนูนั้นนะไปซักอีกซึ่งมาสก์ตัวนี้เนี่ยมีความเข้มข้นสูงนะคะอาจจะทำให้ซักยากนิดหนึ่งนะคะเพราะนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวพิมพ์ไปล้างแปรงแล้วก็เตรียมสำลีก่อนนะคะตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วนะคะสำหรับมาสก์ของพิมพ์นะคะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันเริ่มทำงานนะคะมันจะตึงไปหมดตอนนี้คือไม่สามารถจะพูดแบบที่ปกติพูดได้นะคะถ้าคุณสังเกตตอนนี้เนี่ยโอ้โหเห็นไหม มันแบบเหมือนดึงๆแล้วอะค่ะคือมันจะไม่มีความหนืดหนึบอยู่บนใบหน้าพิมพ์แล้วนะตอนนี้เนี่ยคือเริ่มค่อยๆจะรัดตัวนะคะเริ่มรู้สึกเลยว่าตรงช่วงเนี้ยเหมือนกับโดนรัดโดนดึงขึ้นนะคะตรงช่วงแก้มเนี่ยดึงขึ้นหน้าผากเนี่ย ยกอะไรแบบนี้เลยนะคะคือแล้วก็เรารวมไปถึงหลังมือด้วย คุณเห็นไหม หลังมือเนี่ย เริ่มจะมีอาการดึงๆแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะได้เห็นผลกันว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะทำให้คุณเริ่มพูดยากมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะถ้าคุณไม่ทำวิดีโอพิมพ์แนะนำว่าให้นั่งเฉยๆผ่อนคลายใบหน้าอย่างที่บอกคือมันจะทำให้ไม่เกิดริ้วรอยที่ถูกรัดนะคะด้วยเจ้าตัวมาสก์ตัวนี้คือคุณควรจะปล่อยกล้ามเนื้อใบหน้าของคุณให้เป็นปกติธรรมชาติธรรมดามากที่สุดนะคะไม่กระดิกกระดิกมาเพราะนั้นเดี๋ยวพิมพ์จะ กลับมาอีกทีตอนที่เขา รัดตัวเต็มที่นะคะคือเรียกว่าแห้งสนิทนะคะแล้วก็มาล้างกันค่ะ ค่ะครบสิบห้านาทีแล้วนะคะกับหน้าของพิมนะคะแต่ให้ดูตอนนี้ว่าอาการรัดตัวของเขาเนี่ยนะคะมันชัดเจนมากเลยคือมันรัดพึบเข้ามาแบบนี้เหมือนกับช่วยให้หน้าของเรากระชับมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับท่านใดที่ป้ายมาสค่อนข้างหนานะคะพอมาสค่อนข้างหนาปุ๊บเนี่ยบางทีคุณมาดูตรงช่วงขอบตรงนี้คุณเอาเล็บเขี่ยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยคุณอาจจะสามารถพอที่จะแบบจับติดขึ้นมาได้แล้วก็ดึงอะไรแบบนี้นะคะพิมต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณดึงแบบนั้นเนี่ยจะเจ็บมาก <laughs> พิมเองทดสอบมาแล้วนะคะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันดึงได้ไหมอะไรไงเนี่ยจะคล้ายๆตรงหลังมือตรงอย่างเงี้ยค่ะที่เห็นไหม เนี่ยเนี้ยมันจะเริ่มเป็นขุยๆตรงขอบเนี้ยค่ะคุณสามารถที่จะอย่างเงี้ยจับแล้วก็ดึงมาเป็นแผ่นได้นะคะถ้าเกิดของคุณหนามาก แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเส้นผมที่บังเอิญว่าติดอยู่สักเส้นหนึ่งเนี่ยนะดึงปุ๊บคุณจะแบบเจ็บมากเลยค่ะเพราะนั้นไม่แนะนำนะคะแนะนำว่าให้ใช้น้ำเนี่ยแตะๆให้มาสเนี่ยนะคะ นุ่มตัวลงแล้วค่อย เช็ดออกนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพิมจะเช็ดออกนะโดยที่พิมไปเตรียม สำลีชุบน้ำมาทั้งหมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาน้ำลงที่หน้านิดนึงก่อนด้วยนะคะเพราะนั้นเดี๋ยว ล้างหน้าแป๊บนึงค่ะใช้น้ำเปล่าล้างแล้วจำนวนหนึ่งนะคะตอนนี้จะเริ่มใช้สำลีนะคะในการเช็ด อย่างละเอียดให้แบบว่าไม่มีความลื่นนะคะเหลืออยู่บนผิว คือผิวของคุณเนี่ยเป็นผิวที่สะอาดอยู่แล้วก่อนที่จะลงมาสก์นะคะเพราะนั้นเจ้ามาสก์ตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นตัวที่ลงไปบำรุงที่คุณเช็ดออกก็เพราะว่าไม่ต้องการให้มีความลื่นนะคะอยู่บนผิวตอนที่คุณล้างออกด้วยตัวคุณเองคุณจะทราบเลยว่ามาสก์เนี่ยจะมีลักษณะเนื้อลื่นๆนะคะเหมือนเคลือบผิวเอาไว้ ตอนที่น้ำโดนผิวครั้งแรกตอนที่หลังจากที่เราจะเริ่มล้างเนี่ยนะคุณจะรู้สึกว่าจากที่ความตึงมากๆเนี่ยมันจะรู้สึกผ่อนขึ้นทันทีนะคะจากหน้าที่แบบว่ากระชับสุดขีดมันจะรู้สึกเออผ่อนตัว นะคะ นะคะ คู่แรก แนะนำว่าให้พยายามเช็ดหลายรอบนิดนึงนะคะเช็ดให้สะอาดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเหลือตรงจุดไหนไว้สักจุดหนึ่งที่ไม่ได้ล้างเนี่ยนะเจ้ามาสก์ที่ยังคงเหลืออยู่บนผิวคุณเนี่ยนะคะหลังจากที่พอผิวคุณเริ่มแห้งแล้วเนี่ยมาสก์ตัวนั้นจะกลับมาแข็งตัวเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเฉพาะจุดนี้มีอะไรแข็งๆติดอยู่บนใบหน้าซึ่งนั่นก็คือจะเป็นเศษที่เหลือของมาสก์ที่คุณเช็ดออกไม่หมดนั่นเอง แล้วถ้าเกิดคุณบังเอิญแต่งหน้าไปแล้วเนี่ยก็กลายว่าคุณต้องดึงไอ้ตัวนั้นออกก็จะกลายเป็นเมคอัพแหว่งไปเป็นช่วงๆแบบนี้นะคะ สำหรับตัวพิมเองแล้วนะพิมรู้สึกว่าใช้มาสก์ตัวนี้เนี่ยนะคะลงเพียงบางๆนะคะแล้วก็ เช็ดออกแบบนี้ค่ะจะรู้สึกว่าผิวเนี่ยกำลังดีเลยนะคะทำให้เราสามารถที่จะทำได้ทุกวันด้วยนะคะทำให้หนึ่งแคปซูลเนี่ย หนึ่งแคปซูลเนี่ยจริงๆแล้วพิมพ์ว่าถ้าเกิดคุณทำนะทำได้ทุกวันนะคะตอนเย็นตอนกลางคืนเนี้ยก่อนนอนอะไรเงี้ยทำเสร็จแล้วปุ๊บพอคุณเช็ดออกนะคะเรียบร้อยความรู้สึกมันจะแบบอุ้ยผิวมันรู้สึกกระชับขึ้นทันทีนะคะมันรู้สึกเหมือนเอ๊ะไขมันสะสมบนใบหน้า ลดลงหรือเปล่านะแต่หนึ่งสิ่งที่พิมรู้สึกเหมือนที่มันกำลังเกิดขึ้นใต้ผิวตอนที่ใช้มาเนี่ยนะคะคือรู้สึกเหมือนว่า เหมือนมันถูกกระตุ้นนะคะเหมือนมันเหมือนผิวหน้ามันถูกกระตุ้นอยู่อะทำให้แบบเลือดมันไหลเวียนดีอะไรแบบนี้บางทีการที่เลือดเราไหลเวียนดีเนี่ยนะคะก็จะไปช่วย ขับของเสียที่แบบว่าเก็บกักอยู่บนใบหน้าของเราเพราะหลายท่านจะเคยทราบดีใช่ไหมคะมันจะมีการกดจุดการนวดในแบบที่แบบว่าช่วยไล่น้ำเหลืองอะไรพวกนี้พี่รู้สึกเหมือนการที่ใช้มาสก์ตัวนี้ค่ะเข้าไปช่วยรัดอย่างนี้เอาไว้เนี่ยมันไปช่วยให้แบบว่าเดรนของเสียออกจากใบหน้าของเราด้วยนะคะเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองดูเนาะค่ะก่อนจะ wrap up วิดีโอนี้กันไปนะคะยังเหลือข้อมูลที่อยู่หลังกล่องนะคะซึ่งพิมพ์ปล่อยไม่ได้นะคะต้องให้ข้อมูลคุณให้ครบนะคะเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยยกกระชับปรับรูปหน้านะคะอีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวให้เนียนกระชับน่าสัมผัสนะหลังจากที่คุณใช้เสร็จคุณก็จะรู้สึกได้ด้วยตัวเองอย่างที่พิมพ์รู้สึกได้ค่ะว่ามันรัดเสร็จแล้วพอเราล้างออกปุ๊บล้างเช็ดให้ความสะอาดเรียบร้อยเออผิวมันนะคอลลาเจนมาอะไรมาอิลาสตินมาอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเขาใช้เทคโนโลยี encapsulation นะคะเข้าห่อหุ้มสาระสำคัญเพื่อคงคุณค่าและตรงเข้าฟื้นบำรุงผิวอย่างเต็มประสิทธิภาพและตรงจุดด้วยนะคะสำหรับหนึ่งเซตแบบนี้เนี่ยนะคะระบุหลังกล่องนะคะว่า ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือมีทั้งหมดสี่แคปซูลบวกกับแปรงที่ให้มาด้วยนี่นะคะพิมพ์ดูตรงนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าหนึ่งแคปซูลเนี่ยคือหนึ่งสัปดาห์นั่นเองขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ของคุณในแต่ละครั้งนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการคุณสมมุติว่าคุณอยากจะ take care ใบหน้าก่อนอะไรแบบนี้นะคะก็หนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะลงใบหน้าเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบไม่ได้หนามากนะใช้ได้เจ็ดวันเลย <laughs> จริงๆนะในความรู้สึกพิมพ์นะแบบเจ็ดวันนะได้เลยนะคะคือเรียกว่าหนึ่งแคปซูลเนี่ยคุณใช้ได้ทุกวันนะคะแล้วก็มันมีสี่แคปซูลก็คือแคปซูลละหนึ่งสัปดาห์เพราะนั้นสี่แคปซูลก็คือสี่สัปดาห์หนึ่งเดือนพอดีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณใช้ลงมาถึงช่วงประมาณนี้ค่ะคอแล้วก็ตรงเนินอกตรงนี้นะคะหนึ่ง แคปซูลเนี่ยน่าจะใช้ได้สักสองหรือ maximum สามครั้งขึ้นอยู่กับความหนานะพิมพ์เห็นบางท่านใช้เนี่ยบางพอมันกำลังยังจะเริ่มแห้งเนี่ยมาหยดมาแบบย้อยลงมารวมกันตรงคางอันนั้นคือหนาไปนะคะครั้งหน้าก็อาจจะลองแบบค่อยๆป้ายให้แบบว่ามันเกลี่ยให้เนียนมากยิ่งขึ้นเงี้ยค่ะอย่าให้มันเหลือเยอะเกินไปประมาณนี้ค่ะก็สามารถที่จะใช้ได้ค่อนข้างยาวนานทีเดียวสำหรับการใช้ตัวนี้นะถ้าเป็นพิมพ์นะพิมพ์จะแนะนำว่าเมื่อคุณซื้อไปแล้วก่อนจะเริ่มใช้นะคะให้ถ่ายรูป before นิดนึงนะถ่ายรูป before แล้วก็หลังจากหนึ่งเดือนหรือว่าจริงๆแล้ว Before แล้วก็หลังหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์สี่สัปดาห์แล้วเอารูปเนี่ยค่ะมาเปรียบเทียบกันนะคะจะได้เห็นซิว่าเอ๊ะใช้มาหนึ่งเดือนเนี่ยมันได้ผลลัพธ์อย่างไรยังไงบ้างนะคะสำหรับสถานที่จำหน่ายนะคะเมื่อตอนแรกพิมพ์บอกไปเลยใช่ไหม ไปเห็นที่ร้านวัตสันมานะคะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะมีทางเลือกบ้างไม่ใช่แบบว่าต้องไปร้อยไหมฟิลเลอร์ฉีดเมโซทำเลเซอร์อะไรต่างๆอะไรแบบนี้เท่านั้นนะคะก็นะคะลองดูแล้วกันเนาะเผื่อจะ ได้สวยแบบ V shape <laughs> เพราะโดนอะไรนะสื่อต่างๆพูดมาว่าต้องหน้า V shape เท่านั้นนะคะตอนนี้พิมเองก็เป็นโรค V shape เขาไปบ้างแล้วนะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ